รัฐบาลใจดีแจกเงินต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ทั่วประเทศสามารถคัดกรองให้ได้รับสิทธิ์ใหม่ทุกคนแต่ข่าวดีสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าได้รับสิทธิ์ในส่วนของโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินจากทางรัฐบาลโดยอนุมัติจ่ายเงินผ่านโครงการเพิ่มกำลังซื้อนานถึงสองเดือนและบัตรคนจนจ่ายอย่างต่อเนื่องค่ะวันเวลาในการจ่ายเงินและใช้สิทธิ์พร้อมกันในวันไหนกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษผ่านบัตรประจำตัวประชาชนใช้สิทธิ์อย่างไรกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ไหมทุกคนรอคอยการจ่ายเงินจากทางรัฐบาลเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ
บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมมาตามนัดจ่ายจริงนะคะวงเงินเพิ่มกำลังซื้อ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทที่จะได้รับสิทธิ์ต่อคนต่อรายซึ่งจะเริ่มในวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพร้อมกันทั่วประเทศผู้สูงอายุผู้พิการผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนได้รับสิทธิ์หรือไม่เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามค่ะหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับบอกเล่าข่าวดีนะคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศมาจริงจ่ายจริงตามนัดแน่นอนค่ะรอคอยกันมานานมากล่าสุดมีการอนุมัติจ่ายเงินออกมาแล้วซึ่งจะเริ่มในวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะคะสำหรับโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะสำหรับกลุ่มที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนระยะที่ห้าด้วยวงเงินที่ทางรัฐบาลอนุมัติมาครั้งนี้อยู่ที่ ห้าพันสามร้อยสามสิบหก ล้านบาทโดยมีการเพิ่มเงินช่วยเหลือค่าครองชีพค่ะให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน สิบสามจุดสาม ล้านคนทั่วประเทศนะคะเพื่อซื้อสินค้าจากร้านค้าธงฟ้าประชารัฐร้านค้าผู้ที่เข้าร่วมบริการในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟสห้าด้วยซึ่งในการจ่ายเงินจะจ่ายให้คนละสองร้อยบาทนะคะต่อเดือนเป็นระยะเวลาสองเดือนถ้าหากสองเดือนรวมกันแล้วก็จะได้รับสูงสุดสี่ร้อยบาทต่อคนค่ะในส่วนของการจ่ายเงินกรมบัญชีกลางจะเริ่มจ่ายในวันที่หนึ่งกันยายนแล้วก็หนึ่งตุลาคมนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรายเก่านะคะยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมค่ะจนกว่ากระทรวงการคลังจะประกาศให้ใช้สิทธิ์ใหม่นะคะคุณผู้ชมตามการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่วงเงินครั้งนี้ค่ะถ้าหากวันที่หนึ่งกันยายนนะคะยังคงได้รับสิทธิ์วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สองร้อยถึงสามร้อย บาทนำมารวมกันกับโครงการเพิ่มกำลังซื้อที่ทางรัฐบาลอนุมัติจ่ายเพิ่มเติมเข้าไปอีกสองร้อยบาทท่านจะได้รับต่อคนต่อราย สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนั่นเองค่ะหนึ่งกันยายนนี้กางกระเป๋ารอการโอนเงินเลยนะคะหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ค่ะสวัสดีค่ะ